เอาเสียใจน้ำเด้อผู้ใดโสดอ่ะ
เต้นดีๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แจก
เสียใจด้วยนะ
เฮ้ย เต้นดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แจก
เต้นดีๆนะเต้นดีๆนะมือแจก เต้นดีๆนะเต้นดีๆนะมือแจกแจกยาแก้แพ้
แจกยาแก้ปวด
ขอให้พี่น้องพี่น้องทุกคนด้วยค่ะ
เอาไปครับพูดว่าฟองหัวหน้า
โดยศิลปินนางเอกสาวเดินทางฝ่าย
จังไหนยังอยู่ไหนนะ
สุวัฒน์
จักมือแล้ว
สุวรรณพี่น้องครับปริญญาตรี
จักมือมันกลับว่าอาบได้
มหาวิทยาลัย
อีหลีมันบ่อาบอีหลีเด้
มันบ่อาบอีหลี
ก็เลี้ยงจริงเลย
มัน อาบปุ๊บมันไข่ปั๊บเลย
หมอลำนะครับอาจารย์ก็ยิ่งมาเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับเดินทางฝันนะครับ
มันเศร้าไอ้คำว่าสิอาบอยู่ในร่างนะ
นะครับ
ต้มพาวไปได้ไหม
บ่เอาบอลระหว่างน้ำสิ
เคยมีปีหนึ่ง ปีกันก่อนโควิดไม่เบิ่งเอาผ้าห่มโตๆขึ้นไปเลยไอ้หัว
เราหนาวเนาะมันล่มกันหนาวกับพ่อทนอยู่แต่มันล่มตี ถึงที่แห้งล่มแห้ง
จากหลายสถานที่นะครับจากทาง
แห้งวนบ่ เออ ลีลากับลีลาจ้ะ กับลีลากับลีลา
เอาอีกแล้วบอก
เออ คนหลายอีหลีโอ้ยมาตรฐานอยู่แล้ว โอ้ยคนอยากเห็นเจ้ารับเขาอย่างนี่ เจ้าเบิ่งคนก่อนแน่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจ
เขากับภาคสองเลย
บอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรดี
ไอ้ต้องเฮ็ดสองภาค เลิศ วู้ เจ้าตัวบอกเขาเต้นเห่าๆ เจ้าก็เฮ็ดสองภาคหลังจากเจ้าไปข่มขืนอนงนาถแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอ้ตั้มไอ้ตายเล่น
แม่น
อีหลี มือนานะบอกไว้
มือเลย
มือเลยบอก เอาอีหลีเพราะว่าหลังจากข่มขืนแล้ว
ก็ได้นอนแม่
มันก็บ่ได้มีหยังแหม ฉากนั่นน่ะ
มันบ่ได้นอนแม่มันทรมานอยู่ดี เดี๋ยวนี้ไอ้ได้กินยา3 ชั่วโมงแล้วกินทุกมื้อเลยพอไข่ได้กินนอนปวด ก็เป็นอายุ
มา แรง
โอ้ยจะยืนกลางหลายท้อง
แต่มาซองโอ้ย ยืนกลางกับเจ้าไผ่สิไปเห็นนะ ความน้องของซอ ประมาณซอยืนกลางตกตึงเวที
เอาลงมาแม่ ไอ้มันสิออก เอาลงมา
ซุปเลยเสือแลนไว้มาพอบวกว้ายว้ายรู้จัก